ครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ครับนี่คือป่าเลือดสูงนะครับ ป่าเลือดสูง ของทาง FW Farm นะครับคลอดลูกได้ 3 ตัวนะครับ ลูกกำลังน่ารักเลยครับอ้วนอ้วนหางเล็กๆครับหูเล็กๆอ้วนเลยครับแม่ ไม่ดุครับแม่นี้ ครับ แม่ไม่ดุนะครับ นี่ครับลักษณะของแม่เขา จะเป็นตัวนี้จะเป็นเลือดสูงนะครับ เลือดสูง สวยครับตัวนี้ มาอัปเดตให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันนะครับ นี่ครับแม่ของเขา นี่ครับลูกๆ18 วันนะครับ18 วัน อายุ คลอดได้เพิ่งได้18 วันนะครับ ตัวนี้เลือดสูงนะครับสวยๆเลยครับเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจติดต่อมาได้ครับที่ FW Farm นะครับ อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามด้วยนะครับ FW Farm หมูป่าอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับขอบคุณมากครับผม